ใจพิสุทธิ์ อี พี ศูนย์จุดเจ็ด รณจักรส่งข้อความหาเช้ากลางวันเย็นจนหนูพุกเริ่มหวั่นไหว ความรู้สึกของหนูพุก อุ้มอิสยา ที่มีต่อรณจักร เทศไมรอน ในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาโดยมีส้มจี๊ด เด็กหญิงสุภาวดีขันธิ และปาปัง เด็กชายธีทวัฒน์กันทศรีทำตัวเป็นกามเทพให้ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เรื่องย่อดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ อี พี ศูนย์จุดเจ็ด พฤกษ์ ปั้นธนพล ติดหนี้พนันเสียจิว อาวจิราวัฒน์ก้อนโตจึงกลับบ้านไปขโมยเงินแม่และหยิบเข็มกลัดสิ่งสำคัญที่เป็นตัวแทนของแม่หนูพุก อุ้มอิสยา ไปด้วยหนูพุกร้อนใจจึงชวนหนูน้อย เตยนิชา ไปทวงคืนเข็มกลัดจากพฤกษ์ที่ผาหนูน้อยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย จึงโทรชวนรณจักร เทศไมรอน และครูแจ็ค จ๊อบทัชพล มาเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่ได้เข็มกลัดคืนมาหนูพุกเสียใจเล่าเรื่องแม่ให้รณจักรฟัง รณจักรคิดหาทางช่วยจนหนูพุกรู้สึกดีขึ้น ยิ่งรณจักรส่งข้อความหาเช้ากลางวันเย็น ก็ยิ่งทำให้หนูพุกหวั่นไหวจนครูแจ็คและแอนนี่ หลิงหลิง หวั่นใจช่วยกันคิดแผนขัดขวางความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์ให้รณจักรพิชิตใจหนูพุกได้ในวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้และติดตามชมละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ได้ทุกวันศุกร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสาม ใจพิสุทธิ์เทวพรหม อุ้มอิสยา เป็นเด็กกำพร้าที่มีชาติกำเนิดไม่แน่ชัดทำให้ต้องมาอยู่ในอุปการะของสายสมรซึ่งเป็นพี่สาวของคุณพ่อบุญธรรมที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อครั้งเธออายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น และปัจจุบันเธอเป็นครูประจำชั้นของสุนิดาหรือส้มจี๊ดน้องสาวของเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทำให้ร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ เทศไมรอน หรือคุณจักรทหารม้าหนุ่มลูกชายคนโตของคุณชายรณพี พลตันทเสถียรกับเพียงขวัญ นกสินใจ ต้องรับส้มจี๊ดมาอุปการะตามคำฝากฝัง รณจักรพาสุนิดาไปเข้าโรงเรียนที่ตัวเองกับพี่น้องเคยเรียนสมัยเด็กและได้เจอกับใจพิสุทธิ์หรือหนูพุกเพื่อนในวัยเด็กใจพิสุทธิ์เป็นครูประจำชั้นของสุนิดา หญิงสาวไม่ชอบหน้าชายหนุ่มเท่าไหร่ เพราะยังฝังใจที่โดนเขาแกล้งบ่อยๆ ในขณะเดียวกันสุนิดาก็มีคู่อริคือ ปัมมนัสใจพิสุทธิ์พยายามหาทางให้เด็กทั้งสองหันมาดีกัน โดยไม่รู้เลยว่าเมื่อเด็กทั้งสองหันมาเป็นพันธมิตรกันแล้ว ก็พยายามสานสัมพันธ์ระหว่างรณจักรกับใจพิสุทธิ์ด้วย